สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY นะครับ วันนี้ทางช่องจะมาทำการติดตั้งพัดลมไฟฟ้าเป่าคอยล์ร้อนของแอร์แบบ DIY กันนะครับ โดยคลิปนี้ได้จัดทำขึ้นก็เนื่องจากแอร์รถยนต์ของผม มันไม่สู้แดดสักเท่าไหร่นักนะครับ เวลาจอดรถติดไฟแดงนานๆเนี่ยแอร์จะไม่เย็น แต่พอรถเริ่มเคลื่อนแอร์ก็จะเริ่มเย็นขึ้นนะครับ ผมก็เลยนำปัญหานี้ไปสืบค้นใน Search Engine และก็พบว่าปัญหาหลักๆ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือคอมแอร์เสื่อม สาเหตุที่มันเสื่อมก็เนื่องจากคอมแอร์เกิดการใช้งานเป็นระยะเวลานาน ชิ้นส่วนอาจจะหลวมหรือสึกหรอนะครับ เสื่อมสภาพจนไม่มีแรงอัดในรอบต่ำ ส่วนในกรณีที่รถเคลื่อนที่และรอบมันเริ่มสูง การทำงานของคอมก็จะไวขึ้น รอบมันก็จะถี่ๆขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ พอถึงรอบสูง แรงดันอัดมันก็จะมีมาก ความเย็นมันก็มาอย่างไงล่ะครับ กับในส่วนที่ 2 ก็คือรถที่เพื่อนๆใช้เนี่ยแผงคอยล์ร้อนมันเล็ก มันเลยระบายความร้อนออกมาไม่ทัน ยิ่งเป็นรถรุ่นเก่าๆแล้วนะครับ แผงก็จะยิ่งเล็กลง แถมมันยังไม่มีพัดลมติดมาด้วยอีกต่างหาก บอกเลยนะครับ มันคือตู้อบดีๆนี่เอง ในส่วนของแผงคอยล์ร้อนเนี่ย ผมจะมีวิธีแก้ไขนั่นก็คือใช้พัดลมช่วยเป่าผ่านแผงให้มันเย็นขึ้น ซึ่งข้อสังเกตง่ายๆนะครับ เมื่อรถหยุดนิ่งเนี่ยท่อทางฝั่งไฮและคอย มันจะมีความร้อนและแรงดันที่สูงค้างอยู่ในระบบ ถ้ามันไม่ถูกระบายออกไป มันก็จะทำให้ระบบป้องกันของ Pressure Switch ตัดการทำงาน เมื่อคอมไม่ทำงาน น้ำยาก็ไม่วิ่งต่อ แอร์จึงไม่เย็นยังไงล่ะครับ โดยให้หายสงสัยเนี่ยผมจึงนำรถไปเช็คที่ร้านเติมน้ำยาแอร์นะครับ ก็พบว่าคอมเพรสเซอร์ของผมเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ มันยังมีแรงอัดที่น่าพอใจอยู่ แต่ในส่วนที่มีปัญหาน่าจะเป็นในส่วนที่ 2 นั่นก็คือแผงคอยล์ร้อนระบายความร้อนออกมาไม่ทัน จึงทำให้มันตัดการทำงานครับ พอเรารู้สาเหตุแล้วผมก็เริ่มออกแบบทำชุดระบายความร้อนทันทีครับ โดยใช้พัดลมระบายความร้อนของคอมที่ติดตามตัว body ตามเคสนำมาใช้ 2 ตัวครับ มันจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ และผมก็ใช้พัดลมระบายความร้อนของ CPU เก่าอีก 1 ตัว ลักษณะของมันจะโป่งๆ โล่งๆ กลมๆ อย่างนี้นะครับ คล้ายๆกับพัดลมหม้อน้ำย่อส่วนอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถหาพัดลมพวกนี้ได้จากคอมพิวเตอร์เก่าที่ไม่ได้ใช้งานอย่างผมก็ได้นะครับ อย่างในคลิปนี้ผมจะใช้พัดลมจากคอมเพียงเครื่องเดียวเอง มาดูการกินไฟของมันบ้างนะครับ พัดลมพวกนี้จะใช้ไฟเลี้ยง 12 โวลต์ก็ทำงานแล้วครับ จึงทำให้มันใช้กับแบตเตอรี่รถยนต์ได้อย่างไม่มีปัญหา ถ้าเป็นตัวสี่เหลี่ยมนะครับ มันจะหมุนโฟโฟชิวๆไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีลมนะครับ ผมยังรู้สึกถึงลมพัดผ่านอยู่พอสมควรครับ มาดูในส่วนของพัดลม CPU กันบ้างครับ ถ้าเป็นพัดลม CPU ตัวนี้มันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 โหมด นั่นก็คือโหมดหมุนธรรมดานะครับ เหมือนตัวสี่เหลี่ยมเมื่อกี้ และก็โหมด High Speed ก็คือโหมดหมุนเร็วนั่นเอง ผมเดาว่าโหมด High Speed เนี่ยน่าจะเพิ่มเข้าไปเพื่อเร่งระบายความร้อนของ CPU ในตอนที่มันทำงานหนักนะครับ บอกได้เลยครับว่าโหมด High Speed ของพัดลมค่อนข้างแรงเลยครับ ถ้าหากเป็นไปได้ให้เพื่อนๆใช้พัดลมแบบ CPU ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ จะดีกว่า เพราะผมมั่นใจว่ามันสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าพัดลมสี่เหลี่ยมอย่างแน่นอน โดยผมจะตัดสายสีเขียวทิ้ง ใช้เฉพาะสายสีเหลืองก็คือไฟบวก และสายสีดำก็คือไฟลบก็พอครับ ในส่วนของการเตรียมความพร้อมก่อนการติดตั้งก่อนอื่นเพื่อนๆก็ทำการแกะพัดลมออกมาให้เหลือเฉพาะพัดลมเปล่าๆแบบนี้นะครับ ทำความสะอาดสักเล็กน้อย แล้วก็นำสายไฟมาต่อเพิ่ม เพื่อให้สายไฟมันยาวขึ้นครับ หลังจากนั้นก็ใช้เหล็กรูอเนกประสงค์ทำเป็นแท่นยึด ในส่วนของคอยล์ร้อนเพื่อนๆก็แกะกระจังหน้ารถออกมาก่อนนะครับ มันจะดูโล่งๆแบบนี้นะครับ ก็ทำความสะอาดมันสักหน่อย โดยนำน้ำยาล้างจานฟอกทิ้งไว้ก็ได้ครับ แล้วใช้น้ำสายยางเนี่ยฉีดไล่ฝุ่นไล่คราบให้มันออกไปบ้าง ส่วนในลักษณะการนำไปติดตั้งเพื่อนๆก็นำเหล็กรูมาบิดงอให้เข้ารูป แล้วก็ตัดในส่วนที่ไม่ได้ใช้งานออกไปนะครับนำมายึดติดกับพัดลมแบบนี้ครับ โดยใช้น็อตตัวผู้เป็นตัวยึด เสร็จแล้วก็ทำในลักษณะแบบเดียวกันนี้กับตัวที่ 2 หลังจากนั้นก็นำมันมายึดกับโครงหน้ารถขันแน่นด้วยน็อตตัวเมีย โดยให้ตูดของพัดลมเนี่ยหันหน้าไปทางคอยล์ร้อนของแอร์แบบนี้นะครับ ส่วนการต่อไฟเข้าพัดลมก็ไม่ยากนะครับ พัดลมจะใช้ไฟ 2 เส้น ก็คือบวกกับลบใช่ไหมครับ สายไฟบวกก็ต่อเข้ากับสายไฟบวกของคอมเพรสเซอร์ ส่วนสายไฟลบก็ต่อเข้ากับสายไฟลบของคอมเพรสเซอร์เหมือนกันนะครับ ถ้าหากสายไฟออกมาจากคอมเพรสเซอร์เพียงเส้นเดียวเนี่ย โปรดจำไว้นะครับว่ามันคือเส้นบวก อย่างเช่นรูปตัวอย่างนี้ครับ ส่วนไฟลบเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงครับ มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันจะยึดกับโครงเหล็กไว้ ให้เพื่อนๆนำลบพัดลมเนี่ยไปจับกับกาวของคอมแอร์ก็ได้ หรือโครงเหล็กของรถ หรือไฟลบของแบตเตอรี่ก็ได้เหมือนกันครับ มันจะใช้ไฟลบเส้นเดียวกันทั้งคัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับพัดลมไฟฟ้าเป่าคอยล์ร้อนของแอร์แบบ DIY นะครับ หลังจากการทดสอบการติดตั้งก็พบว่าเมื่อรถหยุดนิ่งเนี่ยจอดรถติดไฟแดงเป็นระยะเวลานาน รู้สึกว่าแอร์เย็นขึ้นจากเดิมประมาณ 30-40% นะครับ อาจจะไม่ใช่ที่พัดลมช่วยเป่าเพียงอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นในส่วนที่ผมทำความสะอาดล้างคอยล์ร้อนไปด้วย ส่วนข้อแนะนำ ในคลิปนี้เป็นเพียงคลิป DIY นะครับ มันยังไม่ได้แก้ปัญหาความร้อนของคอยล์ร้อนได้ 100% หรอกนะครับ แต่เพื่อให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้ ควรจะใช้พัดลมที่ตัวใหญ่กว่านี้ หรือพัดลมตรงรุ่นของมันนะครับ ที่แนะนำก็คือประมาณ 8 นิ้วขึ้นไป และเป็นพัดลมไฟฟ้าสำหรับเป่าแผงคอยล์ร้อนจะดีที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ